สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่แปลงนี้ครับเป็นแปลงไม้ใหญ่ไว้หน่อย ให้เพื่อนสมาชิกดูหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นครั้งใหญ่ครับ ผมบอกเลยแล้วกันต้นละ290 บาทต้นละ290 บาทครับหมอนทองแข็งแกร่งครับระบบรากสมบูรณ์ดูรากนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปตัดรากตัดอะไรนะครับปลูกอย่างเดียวนะครับปลูกอย่างเดียว290 บาทใครซื้อเยอะนะครับหลายร้อยหลายพันต้นนะครับ ผมมีราคาพิเศษให้อีก ถูกกว่า290แต่ตอนนี้ผมขายราคาปลีกที่290 บาทใครสนใจจัดได้เลยนะครับมาเดินดูไปมีทั้งข้างหน้ากระโดงนะครับทั้งข้างหน้ากระโดงนะ ทั้งข้างหน้ากระโดงนะครับราคาเดียวยกแปลงสำหรับแปลงนี้ครับเป็นแปลงไม้โต ลด ครั้งยิ่งใหญ่290 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาดูเทียบกับผมก็ได้ครับเทียบกับผมก็ได้ใหญ่นะแบบนี้นะ ใหญ่นะครับใหญ่นะครับอันนี้ก็ท่วมหัวเลยอย่างนี้นะครับ290 บาทกับพันธุ์ทุเรียนหมอนทองครับ ระบบรากสมบูรณ์ปลูกอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับสนใจโทรที่ 0899392635 ครับ290 บาทยกแปลงส่งได้แบบมาซื้อเองหน้าสวนและบริการรถเช่านะครับก็คือรถคอกรถ6ล้ออะไรเงี้ยแล้วแต่เลยถ้าใช้เยอะมากๆก็6ล้อไปเลยครับใช้หลักร้อยต้นๆก็รถรั้วนะครับรถรั้วรถคอกแซงก็คิดค่ารถไปครับแต่ต้นพันธุ์ก็สมบูรณ์แบบนี้เลยครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนี่ สามารถนำปลูกได้เลยกับเราสวนลุงหมูตุ้ยพันไม้ครับ โทรมาที่ 0899392635 ครับสวัสดีครับ